โอ้บรรยากาศ
งามเนาะเป่าหลายเนาะ
มีแต่เสียงกระโดงงัว เขาก็งามล่ะ
เขายังที่งามตาย
<laughs>
โอ้เขางามค่ะกว่า
สิย่างไปทางไหนบัดนี้
ยาก็ได้งามเลย
เขาเขางามเนาะ
โอ้เขาหน้าเป็นงามเปล่า
ก็ใหญ่แท้วะ
เขาหน้าอีนางงาม
อันนั้นของบักพัดตัวน่ะ
งามเปล่าเนาะ
มีแต่หมักหญ้า
เออ เราต้องเก็บนะเมื่อวานนี่
โอ้ มีผักกระทัดอยู่บ่นะ
นี่จะหลอก โอ้ยเป่าคืองาม
โอ้ม่านน่ะตัวนี้
ฮะ
ก้มละสิม่านน่ะเขาเนี่ย
เออ
พุ่นน่ะ
งามเนาะ
ม่านน่ะตัวนี้โอ้ย ตั้งท้องล่ะ
นี่เป็นงามเป่าเฮสวย
ปาด พักอีหยังอยู่ในหนองน่ะคือร้ายแท้น่ะ
ใช่
นั่นน่ะในหนองน่ะพักอีหยัง
พัก นี่นะ จ้าซื้อมาไหร่ล่ะ โต๊ะโต๊ะ
บ่มันพักตบเลยนี่พักผ้าไอ้บ่เคยเอิ้นนี่น้อยๆนี่ อืม
เขาคืองามเดี๋ยวเป่าในสีทองไปเป้าเป้าทองไปกันหุ่นนะหุ่น
ถอกไว้แต่บ่ค่อยมานั่นกำลังแตกก็
นี่แหละยิงแถวเลยนี่
สิได้
ไอ้นี่ก็ไม่เสีย
เออ ถอกแด้
งามเนาะโอ้ย
ข้าวถอกไปใส่ปะโอ้ เกือบสิขาดแล้วบัดนี้ อ่ะ
นั่นกับปูน่าค่ะแต่อยากได้เห็นดี
ใช่ สิได้กระปูโอ้
อันเด
งามใหญ่แท้ เออ
มา
งามมัน
จับเลย
งามมันคือหันกับดังได้
เออ
น่าน่ะเห็นบ่น่ะ
เอออ่ะ จับข้างหลังดิ
เอาจับจับคนละงาม <laughs> เอาอยู่บ่
เอาเอา
มันสิหนีบมือเลยนะน่ะน่ะ
ดูได้ โอ้งามเนาะเปล่าเนาะ ธรรมศาสตร์คือดีใช่ไหมโอ้ยเขาเขาคืองามเดี๋ยวว่า
คนนะ ปาดออกลูกแล้ว
ตั้งห้างแค่เป่า
มันขอยมาบ่ทันออกอยู่ลูกเต็มน่ะ สองสี่หกโต ดูงามใช่ปะ ไก่สิฮอดเที่ยงล่ะ โอ้ ไต่กบไต่เขียดก็บ่เห็นดอกเขามันสูงล่ะ ต้องใส่เบ็ดพุ่น โอ้โอ้
ไม่ทักแมนนี่
ยังล่ะ
ถึงอ่ะ ตาย ผู้ตาย
เอามาแต่บังล่ะ
มาหอดเดี๋ยวนี้นี่ช่วงขั้วยาง
ถ้าจะมาไต่กบโอ้ยสิได้กบใหญ่แล้วตอนนี้
อืม หาแหน่งต้มไก่อ่ะ
ไอ้จอยชุดเมืองก็ใส่
อืม
ย่างเสียกว่าโต เมื่อเช้าก็ว่าโจงไว้เพิ่มเช้า
มือสังหารเจียมนะ
หาหยังหน่อย
อุ้ย
บ่กูบ่อยากว่ะ
เรียบร้อย กำลังสีคำเนาะวันนี้ พาไปเบิ่งอันหมักลุ่มพุก ใครบ่เคยเห็นหมักลุ่มพุก <laughs> นี่ กินกับแจว ไอ้ ฝาดฝาดรสชาติฝาดฝาด นี่ มีน้ำ ใบก็กินได้ใบนี่ไปกินกับพันสัวกบโอ้ยพุ่นน่ะเป็นผัวอยู่พุ่น นี่ อืม
มา ไปซ้ายบ่ไป
เก็บผักไปใส่ต้มไก่อ่ะ
กูเบาง่ายแท้จ้าบ่โลดไม่หมองนะ
หืม ไปใส่
แต่ของ แต่ของมันโอ้ยหนออายมันคือบ่
ครับ
บ่มีตู้เย็นก็สิไปขี้หูดแหง
เนื้อแงมเต็มเลย
แต่กับกูก็บ่ห้อยนายเลยแน่
ไก่บ้าน
เอาเสียนกูนางค้าสมบัติจองเขาจะหัวควนกูแหงมาพี่เลยเอานี่ ไปตลาดมันมีข้าว
เอาไปลองใน
แล้ว
YouTube
กำลังคั่วไก่อะ
ขอต้มไก่แซ่บๆ
เปิดยาตั้งแต่สาวมาหาสมัยจะเด็กพุ่น ฟ้าอยู่ไสนี่
แม่ฟ้าจะมีใหม่กันเลย
โอ้ไก่ต้มไก่
ผมก็จะต้มไก่ว่าเอาผู้เดียว
เฮ้ย เต็มหม้อเลยฮะ หงหง ซุปแล้วเนาะตอนนี้ อาด เป็นตาเสียบแห้ง มันนะ อุ้ยตับ
อ๋ออ่า
สองตัวได้บ่ล่ะ
นี่ยัง สองโตเต็มหม้อเลยโอ้
เต็มหม้อเลยกินเต็มที่เท่าไหร่เนาะ
แสบแสบแสบแบบนี้
มามีไงมาเอาเว้ยนี่
ฮะ
กินเต็มทีได้แซ่บแซ่บแซ่บ
ลอยนะเลยเวลากินข้าวแรกโอ้ คุณนะ ต้มไก่มันทอด
เอาวะ
ปิดบ่ฟ้า
ใต้เนี่ย
เห็นอยู่นี่
พี่ต่อ
เอาใต้มันเนี่ย
เกือบก้มเห็นแน่เลยดิ
เสียดายบ่มีเบียร์เนาะ
สิได้มึงดี
กินนี่ตับ